สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพูดถึงชั้นบรรยากาศโลกนะคะ เอาภาพมาจากบริษัททรูปลูกปัญญา The Earth Atmosphere Earth เนี่ยแปลว่าดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าโลกเป็นดาวเคราะห์นะคะ ส่วน Atmosphere ก็คือบรรยากาศ รวมกันเป็นชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ ชั้นบรรยากาศที่อยู่ติดกับโลกมากที่สุดนะคะ ก็คือชั้นโทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นที่มีอากาศแปรปรวนมาก มีสภาพอากาศ มีฤดู มีเมฆ มีพายุ ชั้นบรรยากาศชั้นนี้นะคะ สูงจากพื้นประมาณ 10 กิโลเมตร หรือ 33,000 ฟุต ถ้าเกิดเรายิ่งอยู่ข้างบนสูงมากเท่าไหร่ อุณหภูมิยิ่งลดลงเท่านั้น สมมุติว่าเราขึ้นไปจากพื้นโลก 1 กิโลเมตรอย่างเงี้ย อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 6.5 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเกิดสูง 12 กิโลเมตรเนี่ย อุณหภูมิจะคงที่อยู่ที่ลบ 60 องศาเซลเซียส ถัดจากชั้นโทรโมสเฟียร์เนี่ยยังมีชั้นอากาศโอโซนนะคะ ซึ่งมีความสำคัญกับโลกมาก เพราะชั้นโอโซนเนี่ยป้องกันรังสี ชั้นต่อมานะคะสตราโทสเฟียร์เป็นชั้นที่อยู่ห่างจากโลกก็คือ 10-50 กิโลเมตร ถัดจากชั้นโทรโพสเฟียร์ บรรยากาศชั้นนี้จะไม่มีเมฆหรือพายุเลย เป็นสภาพอากาศที่สงบมาก พวกเครื่องบินต่างๆเนี่ยมักจะบินอยู่ตรงชั้นรอยต่อระหว่างโทรโพสเฟียร์กับสตราโทสเฟียร์ เพราะว่าเป็นชั้นอากาศที่นิ่งสงบไม่ค่อยมีพายุมาก แต่ถ้าเกิดสูงขึ้นไป 20 กิโลเมตรเป็นต้นไปอย่างเงี้ย อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นเลย หรือเขาจะเรียกเล่นๆว่าสภาพอากาศลูกโป่ง ชั้นต่อมานะคะ ชั้นมีโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่อยู่ห่างจากพื้นโลก 50-80 กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศชั้นนี้มีความสำคัญก็คือพวกฝนดาวตกหรืออุกกาบาตเนี่ยจะมาสู่บรรยากาศชั้นนี้นะคะ บรรยากาศชั้นนี้มีหน้าที่เผาไหม้อุกกาบาตไม่ให้ชนโลก ถ้าเกิดเผาไหม้ไม่ทันก็พุ่งชนโลกก็ตัวใครตัวมัน ชั้นนี้ยังมีจุดเด่นก็คือจะมีเส้นเคอร์แมน เส้นเคอร์แมนก็คือเส้นแบ่งขอบเขตของชั้นบรรยากาศกับอวกาศ เพราะฉะนั้นน่านฟ้าเนี่ยจะยุติลงที่เส้นนี้ ต่อไปชั้นเทอร์โมสเฟียร์นะคะ อยู่ที่ 80 ถึง 500 กิโลเมตรนะคะ อุณหภูมิในชั้นเนี้ยสูงมาก 500 ถึง 2,000 องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมิสูงขนาดเนี้ยเพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ แล้วก็ในชั้นเนี้ยมีแก๊สที่เป็นประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน ไอออนเนี่ยมีความสามารถก็คือสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุและกรองรังสี UV ได้ พวกดาวเทียมเนี่ยจะลอยอยู่ในชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้ยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชั้นไอโอโนสเฟียร์ ปัจจุบันอาจจะไม่มีใครเรียกแล้วมั้งชื่อเนี้ย ชั้นบรรยากาศสุดท้ายนะคะ เอ็กโมสเฟียร์ ระดับความสูงที่ 500 กิโลเมตรขึ้นไป ไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะ บรรยากาศชั้นนี้ส่วนใหญ่จะมีก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม และมันจะมีเส้นเอ็กโอบาร์ใช่ไหมเออ มันคือเส้นที่แบ่งขอบเขตว่าเหนือจากเส้นนี้ก็คือนอกอวกาศแล้วนะ สรุปว่าชั้นบรรยากาศมีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ มีชั้นโทรโพสเฟียร์ใกล้โลกที่สุด ถัดลงมาก็คือสตราโทสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์